สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องยูทูบถนอมฟาร์ม บุญล้อมทวีทรัพย์แล้วครับ มาครับพี่น้องครับ ฮ่ายข้าวครับพี่น้อง ฮ่ายข้าวแล้วครับ เก็บผลผลิต ฟ้ากะครึมๆ มาเนี่ยครับพี่น้องครับ กอกข้าวแล้ว เอาใส่สอบแล้วครับ มาลุ้นกันครับว่าสิได้จักสอบ บ่ต่ำกว่า 100 ครับนี่ บ่ต่ำกว่า 100 แล้วครับพี่น้องครับนี่ ฟ้าก็ครึ้มมาแล้ว นี่ครับ ยายปองแล้วกำลังเอาใส่สอบครับพี่น้องครับ ซูมให้พี่น้องเบิ่งพี่ปองใกล้ๆ ก่อน นี่ไง ยัดคักๆ ครับพี่น้องนี่ เรายัดเลย บรรยากาศแดดร่มลมตกครับ
เราก็ตกใจนี่จ้ะ
วางไหน มาแล้วครับพี่น้อง มืดรอบทิศเลยครับพี่น้อง บัดนี้ฟ้าวแล้วนี่
สมจักแพ้ว่ะ
ฟ้าวแล้ว ย่านฝนตกครับ
ของเฮาตอนนี้กับริมสุดคุณบอก
นั่งเบิ่งเฮ็ดหยังล่ะครับ สอบถามก่อนนี่ นั่งเบิ่งเฮ็ดหยัง คือบ่ไปกวาดซอยเพิ่น นี่
อ๋อ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปแป๊บนึง
นั่งเล่นอยู่ครับนี่
ดูตลกนิ่งหน่อง นิ่งหน่อง
ไม่ใช่เรื่องที่อีกเจ้าหนึ่งเพิ่นกำลังเก็บเพื่อน ฝนสิมาแล้วครับพี่น้อง มืดฟ้ามัวดินคือกันนี่
คนงาน 100 คนเลยนี่
มองแล้วก็เก็บคือกัน
โอ้ย อะไรจะไปบ่อยากนั่งเลยบัดนี้
มืดมาเลยครับ มีแต่ก้อนใหญ่ๆ พุ่น เสียวเสียวก็เสียวหลังแล้วนี่ เก็บเกี่ยวครับ ข้างเมรุนะครับพี่น้องนี่ ไปครับ จัดไป